สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็ยังเป็นหน่วยการเรียนรู้ขยับกายสบายชีวี ด้วยความรักและคิดถึงเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ จากคุณครูเง็กค่ะ คุณครูอนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง ครูบี คุณครูอนุบาล หนึ่งทับสอง และครูนิด คุณครูอนุบาล หนึ่งทับสาม นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้ หน่วยขยับกายสบายชีวีกันหรือยังคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมา ให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของการออกกำลังกาย เด็กๆไปดูกันเลยค่ะว่าประโยชน์ของการออกกำลังกาย มีประโยชน์อย่างไรบ้าง เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปเลยค่ะ
เด็กๆรู้วิธีปฏิบัติตนก่อนการออกกำลังกายไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ มีใครบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ในการออกกำลังกายนะคะเด็กๆ อันดับแรกเลยคือ จะทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยแข็งแรงค่ะ แข็งแรงไม่พอนะคะเด็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยสดชื่น แจ่มใส อารมณ์ดีนะคะเด็กๆ และถ้าเด็กๆออกกำลังกายบ่อยๆใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเจอเพื่อน อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีเพื่อนเยอะ แล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องชวนคุณพ่อคุณแม่ไปออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ
สำหรับการบ้านนะคะ เด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทบทวนอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทบทวนด้วยนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็มานับนะคะ หนึ่งถึงสิบกันยังจำได้อยู่ไหมคะ พอนับ หนึ่งถึงสิบ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการอ่าน A ถึง Z นะคะ ท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้ว่าเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมส และอยู่ห่างจากเพื่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า